เพื่อให้เสียงเพิ่นดีขึ้น
โอ
แต่ว่าวันนี้ได้ไปฟังเพิ่นฮ้องเพลงให้หลวงปู่ศิลา
้ นั่น
เอ้าดีขึ้น 70% 80% อยู่นี่ล่ะ
เอาไข้ขึ้นไข้ขึ้น นั่น
บัดนี้เพิ่นบอกว่าคุณพ่อพี่น้องกับสิบ่คือนี่เพิ่น
บ่ได้
หนูอยากไปได้พ่อหนูก็ต้องไปได้พ่อพ่อแม่เพิ่นรออยู่หน้าเวทีพะนะ
ครับผู้ใดล่ะบัดนี้
มื้อนี้ ร้องบ่ร้องเดี๋ยวว่าเมืองกันถามกันบนเวทีผมเอ้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาอยู่นี่พี่น้องมาอยู่มาอยู่มาอยู่ อยากพ่อพี่พ่อน้อง นะครับลูกหลานศรีสะเกษเฮานะครับมาพ่อมือเพิ่นว่าสำบายพอดี
เอาพี่น้องเราถาม
นะครับ10 ปีลำ20ปีลำนี่ส่วนสิ
บ่ลางานบ่ขายงานจะ
แต่ แมนศูนย์นาของสาวน้อยเฮา
แต่ด้วยความจำเป็น มาหนาสดๆได้ตัวนี้
อุ้ย
ไข้ขึ้นแล้วนะครับไข้ขึ้นแล้วอยากขึ้นบ้านใหม่ นะครับ 2-3 มื้อตั้งแต่ลุยพอได้รับไปนอนแขกพี่น้องแขกไปไทยมา
เอาจากไทย FC พ่อแม่นะลูก
ป้าพ่อที่แรกเรามาส่องเบิ่งแต่คอนเสิร์ตที่แรกเรานึกว่าจะสิบ่หลายปานนี้เด้
พี่น้องมาหลายตัว
แม่น
มาถ่ากำลังแรงเชียร์แรงใจอยากเห็นอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งพี่น้องมาถ่าได้เว้นเว้น
โอ้ย
นั่น
เอาฟังเสียงเห็นป่ะเนี่ย
บุย
พอว่าลองได้อยู่นี่เอาจากเพลงอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
เอาลองไปนั่งลองไปนั่งซอยไปพร้อมกันแล้วกันนะครับในๆกับมายามพี่น้องแล้วเอาเพลงอย่างละเอาเพลงที่สั่งซื้อเสียงในห้องอีกแล้วเนาะ
มา
เอาเพลงที่จากเด็กสาวที่ อยู่กับครอบครัว
เอาเลยลูก นะครับ ปกติเราหมอสั่งให้งดใส่เสียงแต่ว่าน่าจะ70-80%
เอาเพลงไหนล่ะพ่อ
แล้ว
อันสาวสำน้อยค่อยหักก็ได้ค่ะอาจารย์
เอา
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดกันแล้วกันพี่น้องครับสาวสำน้อยค่อยหัก6 ล้านวิวแล้วก็เป็นไวรัลทาง TikTok นะครับ เอาเต็มที่เลยนะ
เสียงอาจสิ
เพิ่นไม่ได้ไข่นะครับไม่มีไข้ไม่มีโควิดนะครับแค่เสียงนะครับแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้น 70-80% แล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตนะจ๊ะเด้อ
เฮ้เฮ้มาพี่น้องนะฮะแก้หนาวแก้หนาว
หัวใจตลอกากะบ่ นอน้อยบ่ซ้อนว่าให้แม่พี่บ่มีอย่างอ่อนสู่ที่ซ้อนแฟนมองบ่มี ไป ผสมสารทางหักห่วงนางว่าโลดเด้อพี่อย่าลมลวงหลอกให้หลงว่าจีคันหักอีหลี ทางพี่ท่าอยู่ ก่อนแก่หนาวน้ำกันเด้อแม่เด้อ ละฟ้าเอ้ยสร้างบ่อยู่
ปาดเสียงดีใช่ปะ
จองเอาผู้มาใจ เอ้ย และพวกเป็นสาวพังพายใหญ่ขึ้นมา คนยิ่งสูง และผู้ที่สู้ บ่มี จอย
นั่นดี
ไอ้คนอื่นเขาก็ได้มาได้เงิน
เออวาสนา พอแก้หนาวน้ำกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวย้อนฟังใจกันเด้อแม่เด้อ ก่อนแม่ก่อน โอ้ยเด้ชายฟ้าห้องไก่กับไฟเป็นกันฟ้าห้องไก่กับไฟเป็นกันหัวใจนางลำพันกับพี่ยอดสร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่สร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่เห็นแต่ฟ้าแหล่แม่เบิดและลงว่าตัวองค์น้องที่เจ้าน้ำเสียงหาผู้เมียมองมากหากคนคือทองจับจ้องได้มาเด้อคุณพี่จับจ้องได้มาเด้อคุณพี่น้องมาสีดอกไอ้ใจจัง เดินลูกล่างกำลังวางไว้เดินเดินลูกล่างกำลังวางไว้เดินสาวน้อยลำเพลินเดินหาแฟนซอน มีงอนความรักแค่ไหนสาวเพลงไม่ใจของท่านหอยว่ามีของคุณผู้อ้อยจะกอดไอ้ไส้เสมอไอ้กันก่อจะกอดไอ้ไส้เสมอไอ้กันก่อแฟนหัวแย่แม่เป็นหน้าหัวใจอีลายังว่องยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นแสงหัวใจยังแดงสีฟ้าชมพูหัวใจยังแดงสีฟ้าชมพู ยืนคอยสู้แขนสู้ยังห่างยืนคอยสู้แขนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างลงต้องไปดีถ้าแต่พี่ผู้มาดันเคยเห็นฉันจะเป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับจ้องไปเป็นหมอแอนแฟนเพิ่งจับจ้องไปเป็นหมอแอนแฟนเพิ่งก็ยังหัวใจตั้งเลิงยามคืนบ่นอนเกี่ยวพอซ้อนเกี่ยวพอซ้อนก็ยังอ่อนอ่อนแอมาแม่มาเดี๋ยวมาเบิ่งแสนสาวน้อยเตรียมตัวจ้า I love you ใครพูดอยู่เอาใจ ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้บ่หาไปที่จับที่จองที่มองที่หาที่นางจอยใจสมอย ก็ยังว่าได้เนื้อคู่ น้องมันก็ยังมีคู่เขาละกันผู้ยามเศร้าคนคือเฮาที่บ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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  เคยท้อ ที่เป็นผู้จะใจเด้ บ่
มวนแล้วมวนแล้ว
ใจให้เก๋หนเพิ่นหน่อยใจให้เก๋หนเพิ่นหน่อยเอาใจสาวเพิ่นหน่อยมาหาคอยบอกเอ้ยถ้าแน่ไว้สิใจห่างมาหาประตูใจรอผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บอกเอ้ย
จัดไปอีกลูก
น้อยเอ็นจอย
จัดอีกหนึ่งผลงานเพลงไปเลยลูกเอิ้นหักนางเอกน้อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ได้หลายด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหอมกระเทียมจากคุณแม่สุดสวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ สอดส่องสายตาก็แทนทาลาหน่อยหอดว่าเห็นหน้าหน่อยนางเอกน้อยกินบางกันโน ผู้เคยนั่งทาน้องยิ้มหันมาไอ้ส่งยิ้มรอแต่น้ำตาไหลคลอเมื่อนี้นอรออายบอก ตาจะเป็นใจเป็นที่ว่าพี่บอดหัวใจออกหอนคือก่อนผ่านไปพ้นสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้น้องน้องว่าใจล้นที่พ่อจะคนให้หายแรงใจ
ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเบิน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 น้ำมันยังไอไปพี่ไอ้บ่ส่งใจต้องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องสำนักเอกน้อยน้องไม่จ้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยหลงหาจ้า แต่บอกเป็นยังศาสนาของเฮามันด้อยอายยังค่อยลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยทำหอนบอกคือตัวละอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ้อต้อยตอนตอนอ้อตอนนำเขา ยังไงจ้า เศร้าแล้วคือตลาดยังไม่นานให้หน้ารอยอยู่สูงแห้งไหวบ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลถูบ่ลำบ่ได้บ่สู้น้องน้องคอยอายุคือแรงใจให้ นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายขอว่าไงเด้อลาลืมอายฝ่าบ่พาหัวเปสีสเกตบ้านน้องว่าห่างบ่ไหลลางเป็นหางใจอายเป็นพี่น้องตาสิหาใจเป็นมาน้องตาสิบ่เทียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 น้องอายมาฟังน้องเป็นโอ้น้ำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคง ขอบคุณทุกกำลังใจและหน้าเวทีเลยนะ จ้า เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
สุดยอดเลยครับ
เรื่องเหลือนะ
มวนแล้วมวนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงคนบ่ย่านหนาวเนี่ย ขอเสียงคนหนาวบ่อาบเนี่ย
เออว่า
พ่อถึงที่กุยกุยเลยไหม
อย่ามาจะสัญญาทางนี้กับพ่ท่านอาเพิ่ง ขอบคุณค่ะ
มวนแบบแข็งๆเลยไหม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
เสียงเพิ่นกลับมาแล้วนะครับอีหลายจะเพียงหรือมาว่าพอก็มวนเถอะวะ
นะ
มวนบ่พี่น้องมวนบ่ เอาอีกจะเพลงบ่ มวนแล้ว
ขอบคุณค่ะแม่
อีหล่ะ สันไหวกับอีกจะเพลงหนึ่งลูกเสียงมาแล้วล่ะมืออื่นนี่เต็มร้อยมือนี่99แล้ว
แน่ค่ะแต่ขอโรงพยาบาลอีกทีจังเดียวนะพ่อ
ตายพ่อย่าให้พี่บอลอีกเขาแท่นแล้วลูก
ไม่ได้ดิ ขอบคุณค่ะ
โอ้ ว่าคนไปเอ็น เที่ยวอย่างเนาะ ให้ผู้นั้นเขาแท่นมาได้ไหม
บ่ได้นี่นะสิ
เออ
แต่เมื่อเดียวเราก็ใจสิขาดแล้วบ่ได้ร้องเพลง
นั่นแหละ ท่านอย่าพ่อพี่พ่อน้องพี่น้องครับพ่อพ่อแม่แม่มาล่อหลาย นะครับ ขอบคุณหลายๆครับนี่แหละหากินหอมหากินกระเทียมหากินแบงซิบังเศร้านี่แหละ
แม่พอนั่นพอนั่นผู้สาวท่านนี่คือมีแต่ผู้งามๆเด้อพ่อ อาหารตาเลยเนี่ย
เอออย่าบอกแห้งไม่ดีอยู่ทางหน้านั่น
จ้า
เอาจังสี่ลูกนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณ ผมไปยังผู้ใส่พ่อแหบแทนเลยหรอก อีกสักหนึ่งผลเพลงพ่อแม่เพิ่นมาหลาย นะครับอีกสักหนึ่งผลเพลงผลเพลงที่อยากฟังเพลงไหนครับพี่น้องครับ
เอาเอียงล่ะแม่ห้างน้อย โอ้ยเขาไม่ได้ถามเพลงกันเร็วมาถามเพลงซาเอ้ย แม่ห้างน้อยมาแต่ทางไหน ยังอยู่ศรีสะเกษโดนอยู่
เอารถพังนะลูก เอาเด้งดึงบ่
โอ้ย
เอาเด้งดึงให้เอาถ้าเอาเด้งดึงให้เพื่อนเราเอา
เอาจังสีเนาะพ่อเนาะ เอาไม่ได้สีรอบนานแล้วก็สิบ่ใส่สุดถึงแล้ว ราคาตัวแล้วก็ไปได้เราได้สามเพลง
พอบางทีรถไปแต่งหน้าแล้วมันลองไม่อีกแล้วเนาะ เอาเด้งดึงอาจารย์เด้งดึง
ขอบคุณส้มโอจากคุณแม่ด้วยนะคะ ตามหาอ้ายหัวขาดบ่ เห็นน้องทำใจเย็นแยก็ยังบ่เห็นหน้าอายลองหาคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางสิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจเลยเด้จนว่ายังเซแล้วก็ยังบ่รอภาพบ่เห็นพันมาขออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเด็ก พี่น้องจ้า นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด็ก อะไรดึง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 โอ้ย ตกตะลึงไอ้นี่ผู้แล้ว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 ไปเลยแถวให้บ่เศร้าแต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องเห็นหูอยู่ข้างเห็นดึงตกตะลึงน้องมาจะเจอสัญญานะเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย เอ๊ะเอ๊ะ ลูกเด้อแม่เด้อ ตามหาอายทั่วบ้านก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นอายน้องหาคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องที่เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางสิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเลยจนว่ายังเทแล้วก็ยังบ่รอภาพบ่เห็นเพิ่นมาพออายมารอไม่นอนอยู่ข้าง ถ้าผู้ใดก็ผู้ว่าจังสีสะเกตนี่ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด็ก อะไรดึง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  ตกตะลึงอายมีผู้แล้ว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 ไปเลยแถวให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องเห็นหูอยู่ข้างยังดึงตกตะลึงน้องมาจะเจอสัญญาณเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย สวัสดีพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณหล เด้อแม่เด้อ สาธุ
ขอบคุณครับ อย่าถิ่มอย่าป๋าอีหล่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อ
ขอโทษในการแต่งตัวบ่สุภาพเด้อแม่เด้อ
ครับ
ทีแรกว่าสิบ่ร้องดอก สิขึ้นมาพบปะซื่อๆ แต่ว่ามันอดบ่ได้
อดบ่ได้แล้ว บ่เป็นหยังหรอกลูก มื้ออื่นเต็มร้อยเลย เอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เสียงปรบมือให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
เดี๋ยวมื้อฮือเจอกันอยู่ที่บ้านโดนนะครับ งานบ้านโดนเนาะนะครับ ส่งมอบความสุขให้กับบนเวทีครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ยินดีต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยหน้าตาดีศรีสะเกษเลยครับ วัยรุ่นหนุ่มหล่อสาวสวย